ดูเลยดูเลยดูเลย
คนที่คุณรักคนที่คุณชอบนะครับ ไม่ว่าจะผูกพันกันสักเท่าไหร่ แต่การแข่งขันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ และคืนนี้ต้องมีหนึ่งคนออกจากบ้าน AF ซีซั่นที่ 10 ไปแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอผลคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศ
ครูอยากจะบอกว่าการแสดงในวันนี้ค่อนข้าง
ทดสอบโรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดของเมืองไทยเราเหลือนักล่าฝันแค่ 20 คนกับ 2 ทีมการแข่งขันครับสัปดาห์หน้าใครได้คู่กับใครต้องติดตามสำหรับวันนี้ผมและน้องโบต้องลาไปก่อน
จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันมันไกลแค่ไหนจึงไขว่คว้า อาจจะลงจะมีน้ำตา ขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือก
หายไปไหนคนหนึ่ง
เบียร์ป่ะเอ๊ะไม่ใช่ใครวะ
พวกเรา
ครบแล้ว
เริ่มนับตัวเอง ไม่ต้องร้องแล้ว
ใช่หมดเวลาร้องแล้ว หมดเวลาร้องแล้วนะ
เดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ย่ำ
ทำวิกหน้าให้ได้ให้น้องให้พี่ริว ทำได้พวกเราทำได้ พวกเราทำได้จริง
เก็บน้ำตาไว้เป็นพลัง
สองคนนี้เห็นจะได้ดีใจ
สู้ต่อในวีคนี้ทำให้ดีที่สุด จำความรู้สึกนี้ไว้เอาความรู้สึกนี้เป็นพลัง ถ้า ไม่อยากให้ใครออกไปจากบ้าน เราไม่มีทางเลือกแล้ว โชว์ศักยภาพให้คนอื่นเขาเห็นบ้าง ว่าเราก็ชนะเขาได้
อย่าลืมครั้งนี้ เอกฉันท์เลย ทำให้ได้
จำได้ไหมโฟกัส เอกฉันท์นะ
เอกฉันท์นะ
โอเค
เอาให้ได้พวกเราทำได้
ปากรัดมาเลย รวมพลังกัน ฝากรักเวอร์ชั่นใหม่ ฝากรักเวอร์ชั่นใหม่ได้เลย แข็งแรงกว่าเดิม โฟกัสเอกฉันท์เอกฉันท์ป่ะ เอกฉันท์ฝากรัก
เอกฉันท์
ฝากรัก
เอกฉันท์
ฝากรัก
เอกฉันท์
ฝากรัก
ร้องเพลงตีมกัน ไปต่อเพลงตีมกัน
เราได้เพลงธีมเพลงใหม่แล้วนะ
แต่ต่อไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้เราไปนั่งยังงง เอ๊ะมันเพลงเร็วหรือเพลงช้านะ
ฉันขอร้องนิดนึงนะ
วีคหน้าก็เป็นของเรา
จะแกะเพลงอ่ะ จะไหว้เหรอ พี่ว่าหนูว่าไหว้อ่ะ